จบลงไปแล้วค่ะอย่าเสียอกเสียใจไปเลยค่ะเดี๋ยวจะมาปลอบขวัญน,นะคะกีฬามันก็อย่างนี้แหละมีแพ้บ้างชนะบ้างปะปนกันไปที่สำคัญคือดูแล้วมันสนุกหรือเปล่ามันลุ้นเปล่ามันลุ้นจนถึงหยดหยาดสุดท้าย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่องเล็กวอลเลบบอสแต่ก่อนเป็นแค่เจ๊ธรรมดาธรรมดานะคะตอนนี้ขยับมาเป็นบอสแล้วค่ะก็ไม่แตกต่างจากออร์แลนโดวาคารีค่ะแหมก็แพ้ไปแมตช์เดียวก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปหวันวิตกกังวลใดๆค่ะเชียร์ไปข้างหน้าอย่างเตี้ยวซานดิเอกโมโจกับอลันโดวาคุรีเขาก็เคยเจอกันมาแล้วสองครั้งอลันโดวาคุรีก็เอาชนะไปได้ทั้งสองครั้งนั่นแหละค่ะวันนี้เป็นการพบกันครั้งที่สามในบ้านของอลันโดค่ะน้องชมพู่พรพันเกิดปราดของเราก็ลงมาเป็นมือเซตเหมือนเดิมค่ะทางฝั่งของอลันโดก็มี เบเดวไว้ <The> นะคะมีอเบอร์คัมบี้มีคอตเนชวานมีแคชบราวนาตาลีฟอเตอร์ส่วนทางฝั่งของซานดิเอโกมโจคนที่รู้จักกันดีก็เป็นลีดายองจากเกาหลีใต้นะคะแล้วก็โรนิก้าสโตนผู้เล่นในตำแหน่ง m อบซึ่งโอ้โหวันนี้บล็อกชำ้ชำช้ำอัลเนโดขึ้นนำไปก่อน4แต้มแล้วค่ะ ว้าและตามนี้ไีออกไปเองค่ะจะพยายามพูดให้น้อยๆนะคะเพื่อนๆจะได้ฟังเสียงภาคในสนามเยอะๆเพราะบางคนบอกว่ารำคาญอะบอสเล็กพูดเยอะ <c oughs> เปลี่ยนมาเป็นบอสแล้วเอาแม่ แต้มสวยงามค่ะชมพูเ่เซิร์ฟไปเอาเซตแล้วตีแล้วพัสเอาออกไป่ะตอนนี้นำไป17ต่อ8ตอนเราดูนี่โอ้ยเรากลัวจบไวนะเราอยากดูนาน,านๆน่ะแต่ใครจะคิดล่ะว่า5เซตอ่ะนานพอที่จะ <c oughs> สะสมเก่ใจค่ะนานให้แบบว่าสะใจไปเลยใช่ไหมอยากดูนานๆกันนี่จบ3เซตจบแต้มแบบอุ๊สิบมันไม่สนุกหรอดูนานๆค่คนสวยตรงหมองนานๆเราก็กะว่าแม่น่าจะจบตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เก้ต่อ19ดูสิห่าง10แต้มอ่ะมันต้องหวานเจี๊ยบเซแต้มไปแล้วค่ะเอาสามเมตรแต้มนี้ออกไปค่ะมา11-19แล้วนะอ่ะชำพูกให้ครอมวีอีกครังง้งหนึ่งลูกนี้ไม่เหลือ2 0 11 เข้ายไหมให้ฟอสเตอร์ค่ะอีกครั้งหนึ่งซบอลเร็วฟอสเตอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะขวัญใจชาวไทยนะคะ21-13อัคเบอร์ครอมบี22-13ชมพู่เสิร์ฟจา แมาเซตแรกนี่ก็นั่งเฝ้ามองพนุ่มคองราดแบบชิวๆนะแต่พอมาเซตสองเซตสามเซตสี 4, เส่เซตห้านี่ไม่มีเวลาดูผู้ชายไม่มีอารมณ์ดูยี่สิบสามสิบสามค่สิบแ้ม เซตท้อยค่ะยังไม่ได้สซตแรกนี right ่ยังไมไ่เห็นอันนายลงมาชมพูให้ฟอสเตอร์เก็บจบไปค่ะเซตแรก2 5 7 7ิิชิววันเจี๊ยบเซตที่สองเริ beast. ่มขึ้นแล้วโอ้หอาวเป็นซานเดโกโมโจได้ตามไปก่อนแมมแค่แต้มเดียวสิวๆความบีตีมาแหม่มีความเหนียว สวนกลับไปไม่ได้ค่ะเป็นฟรีบอลเอาละฟรีบอลฟอเตอร์เอากรรมการเป่าแล้วค่ะให้แต้มอลันโดค่ะแต่ว่าอตอนนี้ซซนเดโกขึ้นนำเป็น4-1่หลอ้ามุกับซิชมพู่เซตให้ชฉวานตีเบาปนิ้หนึง เขาบุกกลับมาแล้วกันเอาไมค์ครอมบีตีลงไปค่ะไล่ทันสบายสบายวันเจี๊ยบอยู่แล้วสต่อสี่มีไงนี่ไงอเบิร์ครอมบีหวดลงไปค่ะสามส่มาจะแพ้ได้ไงเล่นในบ้านเลแล้วเราก็เคยชนะมันเลยก็สองครั้ง เซตแรกเราก็ชนะแบบผาดลอยหลุดลุ่ยเลยนะเอาแล้วไงเขาเร่มหนีไปเป็นหกแล้วไงหกต่อสามแล้วไงชมพู่อชวานสีนะ่ต่อหกค่ะ ดีได้ย้งเซตแล้วยอดแล้วร้องทั้งค่ะแต่ว่าบุกไม่ได้นะคะฟรีบอลของโมโจเอาแล้วไงบล็อกสิจ๊ะบล็อกสิจ๊ะโอ้ยพัสเอาออกไปค่ะหนีไปแต้มหนึ่งอีกแล้วอย่าทำอย่างนี้เิ็ไหลหลังให้บราค่ะบราตีออก อุ้ยยาเ์ฟเอ็ดอีกใส่มันเป็นพันนีแล้วโอ้คนนี้ไปสิบต่อ้าเลยวันเอ้าชมพู่ให้ราไล่มาไล่ไล่ยิกเข้ารีบยิกเข้า ไม่ทัดแต่ไม่ทัดไปต่อ12ห่างสีแต้มดีดายองเสิร์ฟมาชมพู่เซตเอานี่ค่ะววนเดอร์ไวตตีลงไปเอาเบียดให้ทันนั่นและยอดลงไปอีกตามนึงโอ้ตายแล้วเขานำไป17 1 1แล้วอะชมพู่อันไายโอ้ยอันไายมาแล้ว ตอนนี้ซันเดโกโมโจก็เปลี่ยนผู้เล่นสำรองลงมาเล่นบ้างนะคะเอาตามอยู่5แต้มหกแต้มนี้ให้ได้ล้นอีกแล้วเราโอ้ย6แต้มแล้วสิ1ิ1 2เอาแล้วเ์ฟแล้วรับบอลแรกไม่ดีอีกแล้วน้องชมพู่อันเดอร์ให้อันนายโอ้ตีหุดออกไปเยอะเลยค่ะ 13-19ดมบงโดนบงอ,อีกครั้งนึงนั่นโอ้ยรับไ้เอาชมพู่เซฟคอมบี้ตีเซฟบล็อกได้ค่ะบุกค,ครับเอาหวัหมไปนิดนึงยี่3แล้วอะไรโชว์แล้วนี่คันนีนายยอดอือ คือบางทีก็ดูแบบขัดอกขัดใจเหมือนกันนะยอดยอดยอดเซตที่ห้าียอดนั่นเอาใกล้ทันละสิบสี่ละทำก็ไม่ได้เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ไม่ได้ไปยี่สิบเอ็ดแล้วนะอืมอันไหนเธอเพิ่งลงมาดูเหมือนเธอไม่ค่อยมีแรงแล้ว โดนอีกสักดอกดีนงงี่ยังรักขึ้นมาเอาตั้งไหมตั้งไหมนไหนอันไหน,น,ไหนมีแซนด์วิชไหมแถวนั้นเนี่ยกล้วยก็ได้อ,อก,กินกล้วยหน่อยเ <c oughs> ขาเซ็ตพอยด์แล้วยี่สิบห้าสิบหกแล้วจบอ่ะยี่สิบห้า ว้าวุ่นเลยทีนี้สับไมสับไมรุ่นไหมว้าวุ่นเลยทีนี้มันเอาไปแล้วนะคำนี้เซตที่สมค่ะเราต้องเชียร์แบบมีความหวังอืมเอาแล้วชมพู้ไอฟอ์เตอร์ค่ะโอ้โอ้โอ้ดูสิจะได้แต้มนี้ไหม คอ,อมบี้โอ้ล็อกดีลรือโตนค่ะโอ้ขึ้นนำไปแล้วค่ะหนเราจะให้เขาขึ้น2เซตก่อนไม่ได้เลยเราขอ2เซตก่อนนะไว,ว้เวนเดอร์ไวตีมายังไม่ตายเอาไม่ใช่ไว้นะคะเป็นชวานจะเล็กเริ่มมั่วแล้วค่ะ ไว้อยู่ข้างหลังนะฮะชาวานอยู่ตรงหัวเสาสติสตังหายอีกแล้วต้องต้อู้วิ่งอันเดอร์ยลุกหลุกคลักมากกขไปอ้องผูตังไหมเบอร์คอมบี้ยอดลงไปแล้วลงไปแล้ว เจอเจอไม่เอ็ดแล้วลูกสองเท่ากันเน่ยในบ้านโกงเพื่อนมั่งแต่นิสัไม่ดีนะมอสเล็กมีเริ่มต้นก็ไม่ดีซะแล้วอ่ะเย่งๆามอยู่ นี่แหละตีนแรงๆไปตามนี่เตมเึงเอาชมโค้ชเซตไหมนั่นบราวนยังไม่ตายอีกสำหรับวันนี้เธอเหนียวจังละโมโจ้และอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าออกอีกฝั่งหนึ่งบอกว่าลงอ่ะห้าต่อเจ็บ Oh, được mày. Ông chú ở tô bội ít Ông nữa, à, Ông không thăng. Ông bội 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 สวยด้วยโรนิกาสโตนนะสวยพอๆกับเราเลยเอากับฟอสเตอร์นี่ยกให้ฟอสเตอร์สวยกว่าเรานิดนึง82ค่ะเอาเสิร์ฟดีนั้นบอลแรกไม่ได้เห็นไหมก็บุกกลับมาเอาอืมอืมง่นะ ชับวปูอ่ะชัวันเาไหมเอาไหมอีบราวนี่สั่หง่ายเลยี้องไปแล้วกหนีอีกแล้วสิบสีแล้วดีดายองกระเสิร์แล้วนะ ใช่ไหมอ่ะคุ้นๆนะคุ้นไปหมดแ่ละอ้าโมโตก็พลาดเหมือนกันค่เอาให้บราวอีกครั้งหนึ่งไล่ไม่ทันแล้วค่ะอ่ะสิบสิบสี่สิบเสิบห้าอ้าวมีการกระโดดหลอกผิดพลาดก็ไม่รู้ค่ะอ้าวไว้บุไปลิฟเอาให้ตีแม่พัดเอา อ,อมันไม่ทัดไม่รู้ค่ะชาเลนจ์แล้ว12 18องห่าง6แต้มอืหออยอดลงไปสบายสบาย,บายอ้าวโอ้แต้มไปห่างแล้วอ่ะวันเดอร์สิบสี่สิบเก้าเนี่ยเขาควรจะทัก โรนิก้าสกโตนะเดี๋ยวเหนื่อยไว้แมตช์หน้าบ้างอันนี้โอเลนโดเล่นแบลกผิดฟอร์มไปเยอะผีเข้าผีออกมากเลยันนี้เกมรับไม่ดีเกมบุกไม่โดน มันก็ต้องแพ้แะแบบนี้นี่ยเอาทำพูใจไหมอัะเบอร์คอมบี้นั่นไงอู้บล็อกได้อีกแล้วอ่ะแหม่แม่นางคนนี้นี่สวยด้วยเก่งด้วยเซตพอย์อีกแล้วค่ะโอ้จะขึ้นสองเซตก่อนแล้วไงอ่ะติกบล็อกอีกแล้วก็ไม่ผ่านบล็อกโมโจคึกคักจริงๆวันนี้นะแล้วก็สู้จริงๆอ่ะ นะเอาชนะทีมไหนมันก็ไม่เท่เท่ากับเอาชนะออรันโดลงนาทีนี้นะ่ะเอ<ข>อคอร์ทยอดมาบอลลงไปแล้วจบดิแย่ yeah. วเซตที่แล้วเองีก25-15เซตที่แล้ว25-16เอาเซตที4่4ค่ะออรันโดแพ้ไม่ได้แล้วนะเธอเอา เอาอันนายลงมาแล้วค่ะชะวานตีได้แต้มไปแล้วค่ะหนึ่งศูนไม่ยอมแล้วอาจริงแล้วนะอืมเสร์ฟสวยเอาน้องชมพู่ฟักขึ้นมาได้ค่ะต้องเช็ดพื้นแล้วนะคนราเตรียมวอร์มเลยเร็วตรงนั้นน้องชมพู่จะลื่นเอาคอมวิจอดค่ะยังรองทันอีก เอาชักวานตีลงไปเข้<ป>นเนชวานเห็นไหมคนรัดวิ่งไปเช็ดแล้วคนรับก็บไปงานแล้วอันโดน้ำสองหนึ่งเอาคอมบี้ยกให้ชักวานตีโดนบุกแล้วโดนบุกแล้วบอลเร็วอ่ะอือ ตายอ้าวพิจังหวะไปเองค่ะทีเด็ดของเขาก็บอลเร็วแล้วค่ะโจอเอาบุกกลับสิอ่าคอมบี้เรียนมาจากเกาหลีแถววิชานี้นะ่ะวิชากระทุ้งลอ้บอลไล่มาอีกแลว สองต่อสี่ดีได้ยางเสิร์ฟชมพู่เซตคอมบี้ตีเอาชี้ว่าลงก็ลงเอ้ายังไงยังไงแต่เบียดแล้วอ่ะคอมบี้เอาติดล็อกอยู่ชมพู่ใจไหม ไอ้ชวานเนียวเหลือลเกินสาเมตรเข้ามาออกไปเองเปล่าบอกว่าทัชนะคะห้าเท่ากันแล้วไงเอะขอเซตนี้นะคือขอเซตนี้นะนี่เป็นนํำค่ะหต่อห้า โ oh, อ้ยเดเข้าบล็อกอีกแล้วอุบล็อกอีกแล้วค่ะถ้าเอาออกไปเจ็ดต่อห้าก็จะได้สแอนมันยากจริงๆนั่นเอาฟรีบอลอีกแล้วค่ะอืมซานดิโกโนี่ทีมเก่าของเจเจนะ ฤดูกาลที่แล้วต้นต้นฤดูกาลไม่ค่อยดีค่ะหลังๆก็ดีเลยเดี๋ยวเจ๊เราจะมาลีกนี้หรือเปล่านี้ต้องรอติดตามนะข่าวลือเขาบอกว่าจะมาอยู่โคลัมบัสฟิลลี่ถ้ามาก็ดีเราจะได้มีทีมให้เราเชียร์เพิ่มขึ้นนะนะเราจะไปคุมอเมริกาแล้วหมายถึงว่าในพวกประเทศวอลเลย์บอลนะอย่างอื่นเราคุมเขาไม่ได้หรอก เดี๋ยวโดนนั่นทรัมป์โกรธเอาโมโม่แป๊บเดียว12-6แล้วอ้าแล้วกันเป็นอีกแป๊บหนึ่งของเรานิกาสโตน้ อย้ายคนไล่มาทันซีดีออกไปเองจาก14เจ็ดไล่มาเป็น8ต่อ14แล้วเอานะนะดีดด้วยเรียวแรงทั้งหมดทีมมีเอง15 8ต้องชมพูเสิร์ฟโอ้เสิร์ฟดีอามดมายัติดบล็อกอยู่เสียมบล็อกให้ได้ค่ะเอาละ ชมพู่อันเดอร์ค่ะอันไหนีตีแรงๆสิโอ้ไม่แรงแต่ได้แต้มค่ะเขาเรียกว่าเล่นทิปเล่นทางชมพู้เซิร์ฟต่อ1 6บแปดอ้าวแล้วเป็นเซิร์ฟเอสจางเจ็ดแปด

น้ำอยู่5แต้มก็ไว้วางใจไม่ได้อ้าวบราวน์บล็อกได้คี่สิบค่อยหายใจโล่งๆหน่อยฟอตเตอร์เซิร์ฟอ้าวเอสโอ้ยมันต้องมีสินะตอนนี้ฟอตเตอร์นี่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เสิร์ฟเอสได้เยอะที่สุดของลีกอยู่นะคะเขานับรวมทั้งฤดูกาลที่แล้วก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะ ยังไม่มีใครทําลายสถิติของฟอรเตอร์ได้แต่ว่าท้ายเกมไม่แน่ใจนะคะ <is> ว่าจะโดนทําลายหรือไม่อ๋นี่เป็นอีกแต้มหนึ่งของ <the coaches. S 1> เราค่ะ พอเตอร์เสิร์ฟต่อยี่สิ n สองยี่สิบสี่พอเอ็ดอีกสักตามไม่เอ็ดไม่เป็นไรเขาบุกมาแล้วติดล็อกอีกแล้วค่ะโอ้ดูบราวแ cast brow ค่ะมีทายกไหลด้วยนะขึ้น24แล้วเอ้าดนมาเอ้าได้บุกไหมน้องชมพู่พันพันกระปราาฟอร์มไทยแลนด์ คือเซตพอยต์ค่ะห่างสิบแต้มได้ดูเซตที่ห้าดูยาวๆสนุกสนานบันตะไทยเป็นเลยสิบห้ายี่สิบสี่แล้วเขาเสิร์ฟออกไปเองค่ะแม่ตั้งใจเสิร์ฟออกใช่ไหมเธอรีบรีรดจบไปแข่งเสมอกันที่สองต่อสองเซตต้องมาสู้กันในเซตที่ห้าแต้มแบบรกเป็นของออลันโดค่ะ ยังไงก็ได้มาแล้ว2เซตตบนไว้หนึ่งตั <S <S ้งชมพู่เซตให้ขับเบอร์คอมบีติดล็อกอยู่ค่ะบุกไหมเชววาวันอ่าคอมบีตัง้งชมพู่เซตให้คัตเนชชวานตี่ลงไปขึ้นนำก่อนอสองค่ะแหมเซตที่ห้านำก่อนแล้วมันได้เปรียบอา้าวสับดี บุกมาแล้วแม่ตีเฉียบขาดเกินหนึ่งต่อสองโเจยังไม่สิ้นหวังจะสิ้นหวังได้ยังไงเขาก็มี2องเซตแล้วอ่ะโอ้ยมันติดบล็อกอยู่อต้องฟรีบัลจมูกจวานเคาะหยอดลงไปฮะสามหนึ่งคอนราดเช็ดพื้นให้ ให้สะอาดบิ๊กบักเลยค่ะวันนี้แห้งมัดยังดียางดีเห็นไหมอ่ะเตรียมพร้อมอยู่เสมออืแตามนี้ตีสวยมากค่ะตามนังเียดอยู่นะคะสามต่ดสี่นี่มันลุ้นเอาลวอุ้ยอ้าวเป็นโอกาสทองน้องชมพู่นั่งเซตอีกแล้ว S <S นนคือนำค่ะ5-3า,าุ้นหัวใจแทบวายดูคนเดียวด้วยตอนแรกทำท่าจะไล่ติดอุปสาวะไม่ได้ไล่ความพน้นจดต่อห้าค่ะยังนำอยู่สองแท็บุกไปแคสต์ฟราวดแล้วการมันติดบล็อกค,ค่ะโอ้ย เกมบีบหัวใจหกต่อเจ็ดโอ้ยสุ้มพูเอ้ยอ่ะคนายตีไปเบาไปนิดนึงแล้วปันโดนบุกมาแล้วโอ้เซฟล็อกได้เอ้าโจบบุกไหมเอาละรับได้ครับขอเถอะขอเถอะนันและวมะปดต่อหกนี่ย้ายฝั่งไม่อยากเล่นฝั่งนี้เลยอะเจ้าทีไม่ดี ้ีตอนตน,ตนแต่ว่าวก็นำอยู่10ต่อ3สายสบายท้าย,ายเซตนะอปต่อ10ไม่ไมเป็นปัญหาน่นี่จะเป็นปัญหาตรงไหนจะเป็นปัญหาได้ยังไง สิบเอ็ดแล้วค่ะแม่ห่างสามแต้มเอาบอลแรกไม่ดีอย่างนี้ก็บุกกลับไม่ดีซซเอาเป็นโอกาสทองแล้วค่ะอเบอร์คอมบี้ยอดแม่โดนบุกกลับมายังยุชมพู่เซ็ตให้อานายจาก3เมตรยอดแม่เขารู้ทันเอายอดกลับมาบ้างเอาบุกใหม่ต้องได้แตมนี้ต้องได้ชาววานยอดเอเธอไม่คิดจะตีแรงๆกันบ้างเลยเหรอฮะ ไม่ใช่ขนมครกนะยอดอยู่นั่นแหละตรงน,นี้ต้องเป็นอย่างนี้12บสดค่ะอีก2แต้มเท่านั้นโอ้ยแล้วเขาทำแต,ต้มติดติดมาเป็น11แล้วอ่ะขอขอขึ้นแมตช์พอยเออร์เออ เอาอนายเซตให้ชกวานชกวานก็ยอดมาโดนโมโจโบุกเอาอนายรับไว้ได้ค่ะเบอร์ไไอคอมบี้คืน้นน่าจะพอยค่ะ14 11โอ้ปโหลูกปากได้เลยลูกปากรอ้องเลยแบบนี้หวันเจีย๊ยบอา้าวแล้วการเธอทำแต้มไล่มาจาก12 14เป็น13 14เราขอแค่แต้มเดียวแต้มนี้แหละอ้อย ลีดายองงัดขึ้นมาทำไมอ่ะเอ้าไม่ดีแล้วค่ะ <c oughs> โอ้กลายมาเป็น14เ <c oughs> ทา่ากันดิวจนได้ค่ะ,ะบุกแลว้วเอาละ <c oughs> บุกปับซิอีกสักทีว้าว ผู้เซตใหม่อาชวานยอดโอ้ขึ้นแมตช์คอยอีกครั้งนึงค่ะ15-14แมยคอยครั้งนี้จะได้ไหมรับไว้สิรับไม่ได้ค่ะเป็น15เท่ากัน โอ้ยโมโจส,อสอ่องค่ะบุกไหม <im> อ้ยโดนบล็อกอีกแล้วค่ะเป็นมัส์ฟอยต์ของโมโจค่ะโอ้ยสิบหกสิบห้าค่ะเอาบุกไปขอสิบหกเท่ากันแล้วก็ตีติดบล็อกค่ะ โอ้ซานีโกโมโตชนะไป17-15ค่ะเอาชนะไปได้3ต่อ2เซตดูความดีใจของเขาสิค่ะจนเราก็อ่ะเสียใจนิดนึงเดี๋ยววันอาทิ์ที่16ค่ะจะเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนหรือว่าออรนโดวาคารีจะเป็นจ่าฝูงต่อไปได้ไหมเพราะว่าจะต้องเจอกับ โอมาฮ s าซูเปอร์โนวาทีมที่เป็นอันดับที่2ของตารางอยู่ตอนนี้เป็นเกมในบ้านของเอเลนโดนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแมตช์ถัดไปจะมีไลฟ์สดผ่านทาง YouTube นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ